ครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน Deathmatch นี่ เอ้า เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ อีอึดจังวะ นิวเคลียร์แดก วันนี้ผมก็ไม่ได้มาโชว์โหดโชว์เทพเลยหรอก คือแบบเจอห้องไง เอานิวเคลียร์มาเกียนสักหน่อย อ้าวโดนลาดซะแล้ว เฮ้ย นิวเคลียร์มีลูกเดียววะ เรียบร้อย อุ้ย โอ้โหสองทาง เคลียร์ไปแดก แตกหนึ่ง อุ้ย โอ้อุ้ยอุ้ย โอ้โห มัวแต่เปลี่ยนกระสุนนะ เคลียร์ไปแดก วันนี้แบบคนเต็มห้องไง ก็เลยมาอัดสักหน่อย พอดีคลิปที่แล้วแบบ เล่นกันสองคนไงไม่ค่อยหนุก อยู่เคลียร์ไปแดก ห้องนี้ก็ไม่ได้โนนะ ไม่ได้โนอะไรเลย โอ้โห ต้องรอจังหวะดีๆอะ ร้อย โอ้โห แม่นยังวะ โอ้โห ร้อย นี่เอานิวเคลียร์มาเกียร์นะ คือผมยิงไม่ค่อยโดนไง นี่ผมไม่ได้โปนะ อันนี้เป็นแหวนนะที่แบบมันโชว์เลือดให้ดูนะ เรียบร้อย แตกคู่เลย อุ้ยไอ้นี่ทำไมเกิดเท่งวะ ออกไป โอ้โห โดนหลัง แม่งมีไอ้นี่แน่เลย ไอ้ที่กัน นิวอะ ร้อย คือแบบคนเยอะมันก็จะสนุกหน่อยไง คลิปที่แล้วแม่งเล่นกันสองคนอะ อุ๊ย ไหน เอาคืนไป เอาคืนไป เลือดเหลือ10เอง โดนหรือเปล่า โดนอยู่ มีนิวเคลียร์นี่แม่งดีจริงๆนะเล่นด่านเนี้ย แต่แม่งของผมจะหมดแล้ว นิวเคลียร์จะหมดแล้ว แตก ปืนแล้ววะ สไนรัว อุ้ย อุ้ย ไหนวะ โอ้โห แตกเรียบร้อย บนนี้มีหรือเปล่าวะ เอามีด้วยโอ้ยฟุกชิบหายเลยลอย อุ้ย ไหนวะ โอ้ยมันว่ะเล่นหลายคนแม่งมันว่ะ นี่เดี๋ยวข้างล่าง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  ไม่โดนสักนัดเลย นี่ไงนี่ไง เอานิวเคลียร์แบบมาป่วนคนสักหน่อยโอ้โห เรียบร้อยแล้วคนนี้ต้องปา2ลูก3ลูกมั้งถึงจะตายเนี่ย โหยิงไม่โดนเลยว่ะ ผมกากนะต้องขอไปด้วย เฮ้ยบนโอ้ไม่ใช่ นี่ปืนสุ่มใช่ไหม โอ้ยอย่าตายแล้ว เฮ้ย แลกกันแลกกัน ครับ อุ้ยไหนวะ ใส่จุกก่อน เดี๋ยวเฮ้ยข้างล่าง ไม่ใช่ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่ไงเอ้าเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอ้โห อึดจัง หมดละนิวเคลียร์ผม เอาเรียบร้อยอุ๊ยโอ้โหข้างหลัง เฮ้ยมันน้ำแข็งแล้ววะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยข้างหลัง นี่ไงนี่ไง ไปโคตรเกรียนเลยนิวเคลียร์ โหย นี่ไงเอ้า คนนี้ไม่ตายวะ ไม่ตายซ้ำเลย ไอ้นี้มีหรือเปล่าโอ้โหได้2เลย โอ้ยไม่ตาย ไปแดก ปืนนกนี่ก็น่าจะแรงอยู่นะ เฮ้ย โอ้เอาได้อยู่ ได้อยู่ เล่นปืนกากไง ระเบิดมาเกียร์แม่งเลย หน้าสายเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนใครเลย นี่ไงเจ๊นี่ไง นี่ปืนเติม 6,000 อุ๊ย ผมขอลองเอา EX มาเล่นนี่ ผมไม่โดนใครเลย โหย EX แม่งได้ว่ะ EX แม่งได้ว่ะ โหจบซะก่อน62 คิวโอ้โห โคตรมันเลย มีนิวเคลียร์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย